ไม่มีเจ็ดที่นั่งรุ่นไหนที่ขับได้นิ่มขนาดนี้แล้วในรถราคาประมาณล้านกว่าบาท แต่ตอนนี้มือสองเหลือเจ็ดแสนกว่าบาท ช่วงล่างนิ่มเหมือนอย่างเก๋งมันจะไม่แข็งเหมือน Fortuner ไม่แข็งเหมือน มิว เอ็กซ์ นะ ตัวนี้นิ่มกว่า เอามาดูนี่เจ็ดที่นั่งที่นิ่มที่สุดไม่มีเจ็ดที่นั่งรุ่นไหนที่ขับได้นิ่มขนาดนี้แล้วในรถราคาประมาณล้านกว่าบาทมือหนึ่งนะ แต่ตอนนี้มือสองเหลือเจ็ดแสนกว่าบาทรถปีหกสอง สองจุดสี่ อี แอล นี่เจ็ดที่นั่งนะ ดูนี่อีกที่นั่งข้างหลังเอ ซี อาร์ วี มันต้องรุ่นนี้ ช่วงล่างนิ่มเหมือนอย่างเก๋งมันจะไม่ไม่แข็งเหมือน Fortuner ไม่แข็งเหมือน มิว เอ็กซ์ นะ ตัวนี้นิ่มกว่าขับแล้วนั่งสบายไม่เหนื่อย อ่า ไม่แสนสองเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันรถปีสิบเก้ามาดูข้างหลังดิเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง เป็นตัว auto wheel ได้ด้วย คือ โฟร์ wheel auto โฟร์ wheel นี่ กล้องหลัง เปิดท้ายไฟฟ้า นี่ไง พับเบาะโอเค พับได้เอาพับนั้นได้อีกยาวไปถึงนู่น พับเก็บของมามาดูห้องเครื่องดีกว่า เปิดห้องเครื่องให้หน่อย เปิดแล้วเหรอ โอเคเอาใครใครมาเปิดให้วะ ฮะอ้วนเหรอ <laughs> นี่เดิมดีนะ สวยเดิม อ่า เดิมดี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  นี่ตาไก่ยังอยู่ ดูคาน ดูเออตะเข็บเดิม โอเค ไม่แสนสองเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน รถปีสิบเก้า